ถ้ามึงไม่นั่งกูดึงกางเกงเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ย
อะไรนะ ถ้ามึงพูดว่าไงนะ
ไม่นั่งกูดึงกางเกงเดี๋ยวนี้
เอาถ้ามึงดึงถ้ากูดึงขึ้นกูไม่ใช่ลูกคนเอา
เออ
อย่า อย่า
อ๋อถ้ากูดึงลงมึง
อย่า
เดี๋ยว
มึงไม่ดึงขึ้นไม่ได้ลูกคน
เออกูคนบ้าทำอะไรก็ได้แต่ว่าเทปมึงจะดีไหมล่ะ
โอเคโอเคไม่
เทปมึงจะดี
ไอ้เดี๋ยว
ดึงไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึง
ไหมล่ะ มึงจะให้กูมาทำลายหรือจะให้มาส่งเสริม
ส่งเสริม
และเดี๋ยวนี่นักข่าวประจำกองมึงไปไหนแล้วนักข่าวมึงอะนะกูเห็นที่แรกกูไม่เห็นกล้องเลยกูนึกว่าช่างไม้ นี่
คนไหนคนไหน
ใส่ยีนเสื้อยืดสายตาสั้นแล้วเดินกูนึกว่าช่างไม้ในประจำเลยสตูน่ะ
นรม
ชื่ออะไรนะ
นรมใช่ไหม
อ๋อนรมอ๋ออ๋อนั่นนักข่าวอ่ะอ๋อผมก็
นรม
ไม่ใช่เป็นตากล้อง
ตากล้อง
ตากล้อง
กูนึกว่าช่างไม้แล้วมายืนไงรู้ไหม
แต่แต่หน้าแต่หน้าแกสุโขทัยอุตรดิตถ์เมืองลับแลมากเลย
เนี่ย ใช่ แล้วใส่แว่นเดี๋ยวแล้วมายืนมายืนดูตลกไงไหม
เขารอดูว่าจะเก็บภาพ ไอ้ไก่นั่น ช่างภาพนิตยสารนะมึง
นี่อัดอัดซีดีตลกนะไม่ใช่รายการถึงลูกถึงคน
นี่ให้พ่อเลยพ่อมาแล้ว
เศรษฐีบอกว่า เดี๋ยวขอผมตีกอล์ฟสักทีหนึ่งก่อน
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยให้
สักหลุมหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบริจาค
เออ
เศรษฐีก็ตี
ปั๊บเขาให้
กอล์ฟไปตกในน้ำแปะ
ปั๊บ
เศรษฐีโมโหบอกแม่งเอ้ยตีทีแรกก็พลาดเลย
เออ
บาทหลวงบอกอย่าเอ่ยแม่ในนามกอล์ฟลูกเดี๋ยวฟ้าผ่า
เออ
จะบริจาคเท่าไหร่
อืม
ขออีกทีพ่อมันมันมันพลาด
มันมันพลาดไปมันไม่สะใจเลยขออีกหนึ่ง
ขออีกทีเดี๋ยวบริจาคเลยเศรษฐีก็ตีปิ้วไปตกในน้ำแปะ
ตีป้า แปะ
อ้าว
อ้าว
บาทเออเศรษฐีบอกแม่งเอ้ยพลาดอีกแล้ว
เออ
บาทหลวงบอกอย่าเอ่ยแม่ในนามก๊อฟลูกเดี๋ยวฟ้าผ่า
เออ
จะบริจาคเท่าไหร่
เออ
ขอผมอีกทีทีเดียวทีนี้ยังไงก็ต้องบริจาคเศรษฐีตีปิ้วก๊อฟไปค้างบนกิ่งไม้แกรก
จัก
เศรษฐีโมโหแม่งเอ้ยพลาดอีกแล้วฟ้าผ่าเปรี้ยง
เออ เบี้ยง
โดนบาทหลวงตาย
อ้าว
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไม
ฟ้าตะโกนลงมาแม่งเอ้ยผ่าคนแรกก็พลาดเลย คดีข่มขืนแล้วฆ่านี่เยอะมาก
โอ้หนูก็กลัวนะพี่
เอาแล้วมีอะไรแนะนำไหม
มันไม่เว้นนะโจรเดี๋ยวนี้ไม่เว้นนะ
อันตราย เหรอ
มันข่มขืนหมดนะ
อ่า มีอะไรมีอะไร
เออ
ขนาดผู้หญิงพิการมันยังเอาอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
มีผู้หญิงคนหนึ่งจมูกบี้โดยโดนข่มขืนก็ไปแจ้งตำรวจ
เออ
เออ
อ่ะฮะ
คุณตำรวจอ่ะ
เออ
หนูไม่ยอมนะอ่ะ
เออ
หนูโดนอมอื่น ตำรวจถามบอกแล้วเธอจะเอาไงไม่เอาไงเล่าสู่กันฟัง
โอ้
แต่อีฉันไม่ยอมอยู่แค่นี้
อีผู้หญิงคนนั้นไม่ยอม
อ๋อ
เอาคนเดียวไม่ว่า
เออ
นั่น
ไปลากพวกมาเอาอีกใครจะทนไหว
โอ้
โอ้โห
เออ
ตำรวจก็เลยถามแล้วเหตุมันเกิดที่ไหนอ่ะอีนี่ก็อายเป็นตำรวจมาได้ไงโง่ทั้งโรงพัก
เออ
เออ
โดนข่มขืนเหตุจะเกิดที่ไหนก็ที่จิ๋มหนูนี่ไง
อ่า
เออ ตรงๆเลย
ตำรวจ
เฮ้ย
ตำรวจเขาบอกไม่ใช่อย่างนั้น
สถานที่
หมายความว่าคู่กรณีนะเป็นใคร
เออ เออ
อ๋อ
ตายโง่จริงๆเลยเหตุเกิดที่จิ๋มก็คือคู่กรณีก็ต้องเป็นหำสิครับ
เออ
อืม
แท็กซี่
โอ้ รถกูไปโลกว่าแล้วแม่งเพิ่งมาโบก
ถอยมาก่อนเด้
กูจอดให้มึงเลย ไปไหนฮะ
ขอไฟต่อบุหรี่หน่อยวะ
ที่มึงไล่บอกกูเนี่ยมึงไม่ได้ไปไหนเหรอเนี่ย
ไปครับขอสูบบุหรี่ให้ชื่นใจก่อน
มึงพูดหรือมึงหาวเนี่ย
พูดครับ
ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยสูบ
ไปตกถนนเท่าไหร่วะ
เขามีแต่ถนนตก
เออถนนตกอ่ะ
คนบ้านพ่องเรียกไปตกถนน
เรียนน้อย
ถนนตกอะฮะ
เออ
จากนี่เหรอพี่
เออ
เจ็ดสิบแล้วกันครับ
ถูกนี่พ่อหนุ่ม
เชิญครับ
เดี๋ยวเดินต่อนะ
อะไรเอ่ยเหมือนปลาช่อน
ปลาก้าง
ปลาคอ อะไรเอ่ยเหมือนปลาหมอ
ปลาแค่
ปลาเข็ง อะไรเอ่ยเหมือนคางคก
กบ
ขี่เกี้ยมนี่
เฮ้ยขี่คันคา
และขี้เกียมอ่ะ
จิ้งจก อ้าวผิด
ไม่เป็นไรหรอกเลยไปแล้ว